เอาเปิดตัวก่อนใครครับกับเจ้า KOMI นะครับ Super Slam ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย KOMI นะครับตัวนี้นี่เป็นคันที่ได้รับการพัฒนามาจากตัว Grand Slam ครับเพิ่มเนื้อ blank กราไฟต์เข้าไปนะครับเพื่อเพิ่ม power lift แล้วก็เพิ่มแรงสปริงตัวในการตีเหยื่อนะครับ weight โหดครับใครที่เคยเอาตัว Grand Slam ไปใช้แล้วบอกพี่ weight มันยังไม่โหดพอผมเอาไปตกไอ้สากตกอินซีบางทีมันงัดไม่ค่อยเข้าบางทีเอาไปตีตะกั่วลูกใหญ่แล้วมันมันอ่อนเกินไปนะครับตัวนี้ครับจัดให้แล้วครับกับเจ้า KOMI Super Slam นะครับตัว All New ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้รับการพัฒนามาจากตัว Grand Slam นะครับสุดยอดคันตีเหยื่อปลอมชายฝั่งที่มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะร้อนแรงจริงๆครับร้อนแรงจริงๆนะครับกับตัวนี้นะครับกับเจ้า KOMI Super Slam All New ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะมีเข้ามาทั้งหมดสี่สีครับสีฟ้านะครับสีเงินสีทองและก็สีแดงนะครับชอบชอบสีไหนจัดด่วนๆจัดด่วนๆนะครับเพราะว่าสีหนึ่งผมได้มาแค่สีละสามสิบคันเท่านั้นนะครับสีละสามสิบคัน อ่า เรามาเริ่มจากแปดฟุตก่อนเลยนะครับแปดฟุตนะครับนี่โคตรสวยโคตรสวยเริ่มจากท้ายก่อนนะครับท้ายของเขาก็จะเป็นยาง EVA นะครับทรงแบบสปอร์ตนะครับด้ามยาวนะครับพันตรงนี้มาให้ครับ นี่ลายเปลือกหอยครับเหมือนเหมือนคันญี่ปุ่นแพงๆเลยใช่ไหมเหมือนคันญี่ปุ่นแพงๆแบบ หกเจ็ด พันนะครับโคตรสวยโคตรสวยนะครับเขาเรียกตรงนี้ว่าตัวอาบาโลนนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ลายเปลือกหอยนะครับก็เพิ่มความ โดดเด่นนะครับเวลาเราไปยืนตีกลางแจ้งนะครับไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็จะสะท้อนแสงนะครับสวยมากสวยมากนะครับ blank ตัวนี้นะครับเป็น blank ที่ได้รับการอัปเกรดนะครับเพิ่มเนื้อกาไฟเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับทำให้ weight ของเขาเนี่ยแน่นขึ้นนะครับไม่ย้วยนะครับแล้วก็ power lift ในการสู้ปลาแล้วก็แรงสปริงตัวเนี่ยดีขึ้นนะครับใส่ไกด์ฟูจิมาให้เรียบร้อยครับเรียกได้ว่า full option พร้อมใช้งานนะครับท่อนล่างเป็นลายเพชรนะครับท่อนล่างเป็นลายเพชรนะครับมาพร้อมกับโลโก้ธงชาติไทยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นคันที่เป็นคันของคนไทยครับแต่ว่าสิงคโปร์มาเลอินโดมาลดีฟนะครับญี่ปุ่นเนี่ยชอบมากนะครับบางคนมาซื้อกลับบ้านเป็นของฝากนะครับทีนึงนี่คือ weight ละ สามสี่ คันน่ะนะครับเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยถ้าคันสเปคประมาณนี้ครับไกด์ฟูจิ receipt ฟูจินะครับแต่งเต็มสวยๆแบบนี้ก็ต้องมี สองสาม พัน นะครับ สองสามพัน แน่นอนครับแต่คนไทยได้ใช้ของถูกและดีเหมือนเดิมนะครับถูกและดีเหมือนเดิมครับ แปดฟุตมีทั้งหมดสี่สีย้ำนะครับทุกความยาวมีทั้งหมดสี่สีมีสีละสามสิบคันเท่านั้นนะครับมีฟ้า นะครับ มีเงิน มีทอง และก็มีแดงนะครับ เวลาสั่งแอดมินเนี่ยก็แจ้งแอดมินได้นะครับ ว่าผมเอา แปด ฟุตสีอะไร เก้า ฟุตสีอะไร สิบ ฟุตสีอะไรนะครับ รีซีทฟูจิครับ แต่งเต็ม แต่งเต็ม อ่า แต่ต้องมีเรื่องแจ้งนิดนึงนะครับ พอดีเนี่ย เห็นที่ซองไหม พอดีซองอะครับ ผมได้คุยกับทางบริษัทแล้วนะครับ ทางบริษัทแจ้งว่าพอดีโรงงานเขาลืมแก้ weight มาให้ครับ เพราะว่า weight ตัวนี้มันจะเป็น weight ของคัน Grand Slam นะครับ weight ตรงนี้มันผิดนะครับ weight ตรงนี้มันผิด พอดีเขาแก้แค่ชื่อมานะครับ ก็คือซองนะครับเขาตี weight ผิดนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรามาดู weight ที่คันนะครับ เดี๋ยว weight เนี่ยผมจะเขียนเอาไว้ให้ อันนี้ผมเขียนเอาไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยว weight เนี่ยผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่แจ้งก่อนนะครับว่าซองเขาตี weight ผิดไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผิดแค่ผิดแค่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาตี weight ผิดเขาตีเป็นคัน Grand Slam มานะครับ แต่ความจริงอ่ะตัว Super Slam เนี่ยเขาเพิ่มเนื้อกาไฟเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ power lift แล้วก็แรงส่งเหยื่ออะไรพวกนี้มันจะเยอะขึ้น มันจะเยอะขึ้นนะครับ อ่า เก้า ฟุตครับ ก็มีทั้งหมดสี่สีเหมือนกันนะครับ เก้า ฟุตก็มีทั้งหมดสี่สีเหมือนกัน เวลาสั่งก็แจ้งแอดมินด้วยนะครับ ว่าเอาสีอะไรนะครับ สิบ ฟุตครับ มีทั้งหมดสี่สีเหมือนเดิมครับ สิบ ฟุตก็มีทั้งหมดสี่สีเหมือนเดิมนะครับนะในเมื่อบริษัทครับทำซองมาผิดครับ ทางร้านก็เลยต้องจัดโปรให้กับลูกค้านะครับ ทางร้านก็เลยว่า เอ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมจัดโปรให้ลูกค้าเลยดีกว่านะครับ บริษัทบอกแล้วจัดไปเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่โพยตามนี้เลยครับ กับ KOMI Super Slam ครับ นี่แจ้งไว้ก่อนนะครับ ซองเขาพิมพ์ weight ผิดนะครับ ซองเขาพิมพ์ weight ผิดนะครับ แปด ฟุต weight สิบสอง สามสิบ ตีเหยื่อ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัม เห็นไหม อันนี้เขาตีมาผิดเป็น สิบสอง ยี่สิบห้า ใช่ เพราะว่ามันเป็น เป็น weight ของ Grand Slam นะครับ แจ้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ เวลาซื้อไปไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่านะครับ แจ้งแล้วนะครับ ว่าซองเขาพิมพ์ weight ผิดนะครับ สิบสอง สามสิบ ครับ ตีเหยื่อ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัม ใครที่ต้องการคันแบบเด้งๆ ดึงๆ แข็งๆ นะครับ หรือว่าจะเอาไปแข่งสวาย cast อินทรงอินซีที่ตีเหยื่อสัก ยี่สิบห้า กรัมนะครับ ถึง หกสิบ เนี่ย ผมแนะนำครับ แปด ฟุตนี่คือตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ส่วนใครที่จะไปพวกวานิดาฟาร์ม หรือว่าพวกบ่อวังที่แบบบ่อ ห้าร้อย ไร่ สองร้อย ไร่ ห้าร้อย ไร่ที่ต้องการตีไกลๆนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ คือราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ ลดให้ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ เพราะว่าซองพิมพ์ weight ผิดลดไปเลยครับ หนึ่งร้อย เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เก้า ฟุตครับ เก้า ฟุตครับนะ เก้า ฟุต weight สิบห้า สามสิบห้า ตีเหยื่อ สามสิบแปดถึงแปดสิบ กรัมนะครับ เก้า ฟุตนี่จะขายดีมากนะครับ ยิ่งงานชายฝั่งช่วงนี้นะครับ ก็ตีเหยื่อได้ตั้งแต่ความจริงอ่ะสามารถตีได้ตั้งแต่ สามสิบ กรัมเลยนะครับ ตีได้ตั้งแต่ สามสิบ กรัมเลย ปกติ หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทนะครับ เหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับนะฟังให้จบนะครับ สิบ ฟุตครับ เวท ยี่สิบ สี่สิบ นะครับ ตีเหยื่อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมอ่ะ โอ้แม่เจ้า และอยากให้ดูคัน สิบ ฟุตมาก เวทโคตรโหด แต่ดูดิ blank นี่เท่ากับปากกาลูกลื่นเองครับ blank นี่เท่ากับปากกาเอง สวยมากและก็สวยมากนะครับ ตีเหยื่อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมครับ ปกติ หนึ่งสองเก้าศูนย์ คิดไป หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ มีทั้งหมดสีสีฟ้าแดงเงินทองนะครับ นี่ตามนี้นะครับนะค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งกล่องใส่ได้สองคันนะครับ ฉะนั้นจะสั่ง แปด ฟุตคันหนึ่ง เก้า ฟุตคันหนึ่งก็ได้ สิบ ฟุตคันหนึ่ง เก้า ฟุตคันหนึ่งก็ได้นะครับ ไกด์ฟูจิ ชุดแต่งแบบสวยๆ รีซีทฟูจิ ผมบอกได้เลย และก็ข้อสำคัญเพิ่มเนื้อ blank กราไฟต์ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับทำให้ weight เนี่ยมันโหดขึ้นแน่นขึ้นดีดขึ้นนะครับ power lift ในการสู้ปลาเยอะขึ้น ใครสนใจก็ทัก inbox ด่วนๆนะครับ เพราะว่ามีมาสีละ สามสิบ คันเท่านั้นนะครับ มีมาสีละ สามสิบ คันเท่านั้นครับ สีไหนก็แจ่มครับ ผมบอกได้เลยครับ สีไหนก็แจ่ม ใครมีแวนฟอร์ดจัดคู่สีแดงผมแนะนำแวนฟอร์ดเลฟลอส บี จี อาร์ อาร์ ใส่คู่สีแดงโคตรหล่อนะครับ ใครมี V-Bass Hungary นะใครมีพวกรอกสไตล์ดำทองครับ จัดกับสีดำทองนี่เกิดเลยนะครับ สวยมาก ส่วนใครใช้สตาร์ดิกนะครับสตาร์ดิกแนสซี่อะไรแบบนี้ที่เป็นรอกสีเงินนะครับ จะจัดกับตัวสีเงินก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่ชอบแบบสีสันโดดเด่นนะครับ ไม่ชอบสีแป่นๆก็จัดชุดแต่งสีเงินได้ สวยมากอ่ะ สวยมากนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ เอาใจวัยรุ่นขาโจนะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับ ราคาตามนี้นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับนะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ สีละ สามสิบ คันนะครับ สีละ สามสิบ คัน ก็มี แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต เวลาสั่งซื้ออย่าลืมพิมพ์สีให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมพิมพ์สีเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับนะไม่งั้นหมด ไม่งั้นหมดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะครับ พอดีลูกค้าหลายคนเนี่ย เวลาได้ของไปเนี่ย ตรงยางเนี่ยอาจจะมีรอยบ้างนะครับ ตรงยางเนี่ยอาจจะมีรอยบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นทุกคันนะครับ มันเป็นทุกคัน เพราะเวลาเราขนส่งจากต่างประเทศมานะครับ บางทีมันมีการทับมาบ้าง กดทับมาบ้าง มันจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไอ้โฟมตรงนั้นมันก็จะคืนตัวกลับมานะครับ มันก็จะคืนตัวกลับมานะ โอเค ก็ไล่ให้ดูความสวยอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใครสนใจก็ด่วนๆด่วนๆราคาตามที่เขียนไว้เลยนะครับ แล้วก็เวทยึดตามที่เขียนนะครับ ซองเขาตีมาผิดนะ โอเคนะ งดดราม่านะครับผม